ดารารับเชิญ ในท้องเรื่องหยดเลือดชายสบาย
ธรรมชาติยามเช้า คนเขาสดชื่น แต่กุสุมาน กลับตื่นวิตก อยู่ในตำหนัก มันก็ชักตระหนก สถาน สะทกสะท้อน ฝันเห็นเมียเรา เจ้าพนารายห่มผ้า สบายเชียงป่า เมียเดินเยื้องยาง สมนางพยาง ชมสวนพฤกษาซับซ้อน ทัดช่อชบา ห่มผ้าสบาย และถือดอกกล้วยไม้ติดมือ โอ้ แม่ช่างเชิดโฉมแม่จังสมชื่อ และชาวประชาเขาจึงลือกันกระชอน แต่แล้วอยู่ๆเกิดมีงูใหญ่ เข้ามาเลื้อยไหล รวบรัด และผัวเลยเสี่ยงชีวิต จะจับงูพิษตวัดจะยอมให้ งูกัดตายก่อน ผัววิ่งไปหา เมียเมินหน้าไม่เห็น พันรายเมียเพ่นหนีผัว
หนีอีก
อานามาเรียวเกี่ยวกายพันรายไม่กลัว อามีงูหนึ่งตัวเลื้อยตอน ไม่ไม่ยอมเสี่ยงกรรมยอมให้น้ำมันเกี่ยว นั่นก็เพราะกลัวเขี้ยวงูกัด แม่ชายสบายของพันรายสะบัด ก็ถูกลมตวัดและปลิววน
จะเจอไหม
และพอดีน้ำเฉียวเกี่ยวชายเห็น เมียพันรายทำไมกระชาก โถสบายของมันสำคัญมากก็ถูกคมน้ำข้าขาดคอน ในฝันผมเจ็บ มันเหน็บหัวใจ แต่หา มีใครเหมือนข้า อามืดมนละมัวมืนละยามาตื่นขึ้นมาแล้วมองเห็นน้ำตาเปียกปอน ใครฝันเหมือนข้าและเห็นผ้าขาดและเขาว่าคู่พิศวาสวันไหว คู่รักจวนเจียนกำลังจะเปลี่ยนใจ จะปวนปันพันไปปลิ้นปลอน ใครฝันเหมือนข้า เห็นผ้าขาด รักกำลังแคล้วคลาด สั่นคลอน
อย่าคิดมากเลยพะยะค่ะ
ไม่มัวยางอยู่เสด็จไปอุทยาน หาความสำราญดับในอารมณ์
ดีเหมือนกันพะยะค่ะ
ฝันของผมจะดีจะร้าย ยังไม่รู้เลย
ไปคลายเครียดในอุทยานมั่งพะยะค่ะ
องค์กุศบาธิราช เอาละ เรื่องนี้ร้องท้อง ร้องทั้งเรื่องครับ
ให้แปลกรากุสุมาตะลึง เห็นของสิ่งหนึ่งขวางหน้า พระเนตรประสบ พบโพสาง ที่กุสุมา มอบสมร เอ๊ะเคยส่งเชียงป่า นี่ผ้าสบาย ละคองพนารายพนารี
ใช่ด้วย
ตำหนักให้อยู่นอนให้ยายมาลนให้อยู่ที่นี่
เอองง
ละห่างไกลจากที่พระปัญจทร ละของที่พระสูงเลิศประเสริฐล้น ฉันใน ร่วงหล่นเรียราช
ใช่ด้วย
หรือมันหมดคุณค่า อาคราแคล้วคลาดเหมือนคนและที่ขาดอาแขนคอน
เฮ้ย
ถ้าเป็นเหมือนฝัน รักฉันคงเฝ้า หยิบสบายเมียสาวมาพิสูจน์ ดูความเหลื่อมล้ำชำรุด ว่าชะไหนร่วงหลุดหลายลอน
หลุดอยู่ตรงนี้ได้ไง
สำรวจดูสบาย
ลองดู
แต่ต้องตกใจเมื่อเห็นสิ่งหนึ่งเปื้อนที่สบาย
ตายแล้วอะไรโอ้ยสบายที่ร่วง เปื้อนเลือดอะไรเป็นดวงสีแดง
เปื้อนเลือดด้วย
และสร้างความหวั่นไหวให้หัวใจระแวง นี่โลหิตที่ยังไม่แห้งสังพร
สดสด
นี่เลือดคนไหนถ้าเลือดใครกันแน่ ไม่หยดเปื้อนชายแพร อาพร
เอาละวะเว้ย
พันอะไร
อยู่ตรงไหนเนี่ย
พันอะไร
เกิดพิศวงสงสัย
เปื้อนเลือดด้วย
สบายทองของแท้
สดสดด้วยแม่เอ้ย
เป็นของพรรณรายเทวีมเหสีของตน